รักน้ำ ฟื้นฟูดินป่า พัฒนารากฐานคุณภาพชีวิต Water is Life อาจารย์ประดิษฐ์เพชรแสงอนันต์ เลขานุการชมรมคนรักดินน้ำป่าน่าน
ท่านผู้ชมครับวันนี้ อยู่พื้นที่สร้างฝาย แกนดินซีเมนต์ วันนี้ตรงกับวันที่ 14 เดือนกันยายน 2567 ช่วงเวลาเที่ยงวัน จุดนี้ เป็นฝายแกนดินซีเมนต์ที่สร้างบริเวณใกล้ๆวัดโป่งคำอำเภอสันติสุขจังหวัดน่าน มีความภาคภูมิใจแทนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เพราะว่า หลังจากสร้างฝายแล้ว ระบบนิเวศ สุดยอด ประชาชนมีผักมีอะไรกินเยอะแยะ สำคัญยิ่งกว่านั้น น้ำถูกดูดถูกดึงถูกหน่วงอยู่ในดินเหนือฝายท้ายฝาย ทำให้วิถีชีวิตความเป็นอยู่ชาวบ้านเปลี่ยนมาก นา แถวนี้ก็ได้รับอานิสงส์ ครับ ท่านกลับมาดูฝายนะ ฝายตรงนี้ สร้างขึ้นแล้ว ไม่ใช่ประโยชน์เฉพาะพื้นที่ ยังเป็นประโยชน์ของการหน่วงน้ำดักน้ำไว้ตรงนี้ ลด การไปหลากไปท่วมเทศบาลเมืองน่านเพราะน้ำตรงนี้จะไปรวมกับน่าน ในอำเภอภูเพียง และประโยชน์ต่อจากนี้อีก ถ้าแต่ละพื้นที่สร้างเหมือนกันนี้ ไปตัดยอดน้ำไปชะลอน้ำห้วยสาขาทั้งหลาย ที่เมืองจำน่าน ย่อมจะเป็นประโยชน์ไม่ให้หลากไปท่วมจังหวัดภาคกลางและกรุงเทพ ท่านที่เคารพครับ อยากจะให้จดจ่ออยู่ที่ฝายนะครับกล้องประจำที่ฝายลึกๆจะเล่าให้ฟัง ว่าฝายตรงนี้เป็นฝายที่สร้างแบบไม่ได้ยุ่งยาก แต่ว่ามีความคงทน คงทนอย่างไรขอดูโมเดลประกอบครับ ฝายเน้นเรื่องการขุด แกนลึกลง ฝายตรงนี้มีความกว้าง39 เมตร39 เมตรนะครับลำห้วยตรงนี้ ขุดลงไป4 เมตร ขุดลงไปใต้ลำห้วยลำน้ำมวบแห่งนี้ บดอัดด้วยดินซีเมนต์ แล้วเสริมขึ้นข้างบน โผล่ขึ้น บนดินนี่นะครับแค่เมตรกว่าเมตร25 เซน จึงเป็นลักษณะเป็น slope หน้า slope หลังมีปะทะท้าย ฝายแห่งนี้จึงมีความคงทน น้ำจะแรงอย่างไรฝายจะอยู่ได้เพราะว่า จมอยู่ใต้ น้ำ ส่วนโผล่แค่เมตรกว่า และไม่ได้สูงโดขึ้น จึง ผ่าน น้ำผ่านแต่น้ำที่ไม่ผ่านก็คือส่วนหนึ่ง ที่จะวิ่งหนีใต้ลำห้วยลำธารก็จะถูกดักถูกหน่วงไว้ ขอเป็นอธิบายสั้นๆว่า ถึงเวลาแล้ว ประเทศไทยโดยเฉพาะพื้นที่ น้ำสาขาปิงวังยมน่าน น้ำสำคัญสำคัญทั้งหลายถ้าเราสร้างอย่างนี้เยอะๆจะเป็นการช่วยแก้แล้งแก้ท่วมในพื้นที่ และสำคัญกว่านั้น คือ แก้ปัญหา ไปท่วมภาคกลางกรุงเทพเป็นปัญหาที่ต้องสูญเสียเยอะแยะ คุ้มที่สุดถ้าเราร่วมกันสร้างฝายอย่างนี้ให้เกิดขึ้นนะครับ ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับด้วยความปรารถนาดีจากชมรมคนรักดินน้ำป่าน่าน และ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิลุ่มน้ำน่านครับสวัสดีครับ